สวัสดีครับ บทนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ QoS หรือ Quality of Service กันนะครับ Quality of Service ถ้าแปลง่ายๆก็คือเป็นเครื่องมือหรือว่าวิธีการในการจัดสรรเรื่องของ Service เหมือนให้ความสำคัญนะครับ ว่าอันไหนมีความสำคัญมากกว่ากัน ตัวไหนก็ได้ bandwidth เยอะกว่า ตัวไหนใช้งานได้มากกว่านะครับ ในเวลาพร้อมๆกันนะ โดยเฉพาะถ้าเรามี service หรือว่าบริการที่เป็นเรื่องของเสียงและวิดีโอ ต้องมีการทำ QoS อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นพวก Voice over ไอ พี ไอ พี Phone หรือแม้แต่ไลฟ์สดที่หลายคนมีปัญหามาไลฟ์สด Facebook ไลฟ์สดแล้วภาพกระตุกกระตุกนะครับ เสียงก็ขาดหายก็คือไม่ได้มีการทำ QoS นั่นเอง เพราะว่าทั้งวิดีโอนะครับ แล้วก็ Voice ที่เป็น Voice over ไอ พี นะครับ มีการใช้ ยู ดี พี นั่นเอง ยู ดี พี เนี่ยไม่มีการการันตีความถูกต้องน่าเชื่อถือนะครับ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้ QoS เนี่ย เราต้องรู้คำศัพท์ สี่ คำนี้ก่อน สี่ คำศัพท์นี้ก็มีคำว่า bandwidth delay jitter และ loss นะครับ ก็คือง่าย QoS เนี่ยเอาไว้ manage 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 ก็คือการจัดการนะครับ เอาไว้จัดการเกี่ยวกับพวก bandwidth ค่า delay jitter และ loss สี่ ค่านี้ ถ้าใครมีโอกาสได้ config QoS ก็จะต้องมีการกำหนดว่าค่า bandwidth ควรจะเท่าไหร่ delay เท่าไหร่ jitter เท่าไหร่ loss เท่าไหร่ ทีนี้มารู้จักคำศัพท์บางทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับ bandwidth เนี่ย bandwidth เราจะแปลว่าความกว้างของช่องสัญญาณก็ได้ หรือว่าความกว้างของอินเทอร์เน็ตเรา บางคนจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของ speed ตัว bandwidth เนี่ยเราก็เช่าเช่า bandwidth มา สิบ เมกนะครับหนึ่งจิกสิบจิกแล้วแต่เราใช้อินเทอร์เน็ตสองเมกสิบเมกหนึ่งจิกนั่นคือ bandwidth ทีนี้ค่า delay นะครับผมอธิบายค่า delay นะครับตามเอกสารนี้ครับ delay เนี่ยมันจะมีนะครับอ่า one way delay กับ round trip delay เอาง่ายๆตัว delay เนี่ยเป็นการนะครับเวลาที่ไปกลับผมผมทดสอบให้ดูอย่างนี้นะครับเอาอย่างนี้ผมจะ ping ไปสักที่หนึ่งว่าผม ping เนี้ยอ่าแปดจุดแปดจุดแปดจุดแปดอย่างนี้นะครับ ผม ping ไปนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเวลาที่โชว์ขึ้นมาไหมครับ นี่คือเวลาที่โชว์ขึ้นมานะครับ อันนี้คือไปและกลับ ไปและกลับตรงนี้เนี่ยอ่าเวลาที่ไปและกลับตรงนี้เราจะเรียกเป็นนะครับ ตัวนี้ก็ได้อ่า round trip delay นะครับ ถ้า one way delay ก็คือเวลาระหว่าง send sending packet นะครับ แล้วก็ packet มาถึงที่ปลายทาง แต่ถ้า round trip delay เนี่ย one way delay บวกด้วย time ที่ receive ก็คือไปกลับ ไปง่ายคือไปกลับนั่นเองค่า delay เพราะนั้นจากที่ผม ping เมื่อกี้ก็คือไปกลับเท่าไหร่นะครับนี่นะครับนี่ค่า round trip delay ทีนี้เอาคำว่า jitter jitter เนี่ยเวลาเรา ping ไปหรือว่าเราทดสอบนะครับ อย่างเช่นเรา ping ไปอย่างเงี้ย ผม ping ไปนะครับเอา ping ไปใหม่นะครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าเงี้ยครับ เดี๋ยวผม ping gateway ผมมากันนะ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง เนี้ย สังเกตว่าเวลาเป็นหนึ่ง millisec ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าผม ping ไปไปทางเนี่ย ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบสาม เอาง่ายคือสวิงนะครับ jitter เนี่ยคำว่า jitter เรามองง่ายๆนะครับเนี่ย ถ้าตามตัวอย่างเขาบอกว่า ping ไปสาม millisec สามครั้งนะครับใช่ครับ ถ้า ping ไป สาม ครั้งเนี่ยเป็น สามร้อย ทั้งหมด อันนี้ไม่มี jitter แต่ถ้า ping ไปจะเป็น สามร้อย สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบห้า อันนี้ความหมายคือมันแตกต่างกันนะครับ อันนี้เรียกว่ามี jitter เพราะฉะนั้น jitter ไปง่ายๆว่า ping แล้วมันมีสวิง ถ้าเราจับกราฟเราจะเห็นภาพชัดเจน อันนี้คำว่า jitter นะครับนะครับอ่ะคำว่า traffic type of traffic เนี่ยผมให้ดูเรื่องของ Data เนี่ย Data Application เนี่ยก็เช่นการเปิดเว็บ สังเกตถ้าเราเปิดเว็บนะครับ ตอนนี้เรา request ไปเนี่ยแค่ packet เดียว แต่พอเราดึงเว็บออกมานะครับเนี่ยห้าร้อย packet ตรงเนี้ยถ้าเว็บไซต์ที่เรามีความต้องเข้าบ่อยๆ มีความสำคัญเนี่ยเราต้องให้ service ที่เป็นเว็บ เว็บใช้ ที ซี พี port แปดสิบ นะครับ ให้เยอะหน่อย ทีนี้ตัวที่ผมแนะนำเนี่ยตัวแอปพลิเคชัน Type of Traffic ก็จะมี Data Traffic เป็น Data Traffic เป็น Voice และวิดีโอ ทีนี้ว่าวิดีโอเนี่ย มันจะมีขั้นตอน สี่ step นี้นะครับ สี่ step นี้ อันนี้พูดถึงตัวตัวเสียงแล้วกัน อันนี้เป็น Voice over ไอ พี นะครับ Voice over ไอ พี มันจะเป็นเรื่องของคำว่า codec มาเกี่ยวข้องตามภาพนี้นะ จะมี สี่ step นะครับ step ที่ หนึ่ง เราส่ง voice มาจะมี ไอ พี phone นะครับ ไอ พี phone เนี่ยจะมีไอตัวที่เรียกว่า chipset นะครับ ที่ชื่อว่าไอตัว codec นะครับ มันจะแปลงให้เรานะครับ เอาง่ายแปลงจากอนาล็อกเป็นเป็น Data เป็น voice byte นะครับ พอแปลงเสร็จปุ๊บจะเอาตรง voice byte เนี่ยมาใส่ใน ไอ พี header เป็นขั้นตอนที่ สาม นะครับ เอาเป็น Data มาใส่ใน ไอ พี packet เราค่อยส่งออกไป ไปง่ายคือจากอนาล็อกนะครับมันเป็นดิจิตอลก็ตอนส่งออกก็พอถึงไปทางก็ดิจิตอลไปเป็นอนาล็อกอีกทีหนึ่งไอตัวไว้นั่นแหละครับ ทีนี้คำแนะนำการทำ QoS นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ voice ค่า delay เนี่ยควรจะไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ millisec หรือน้อยกว่า ค่า jitter สาม millisec น้อยกว่า loss เนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์คำว่า loss คือเรา ping ไปแล้ว time หายนะครับ เป็น time out นี่ก็คือว่า loss นะครับ แต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยวิดีโอมีทั้งภาพแสงสีเสียงครบ วิดีโอนี่bandwidth เยอะนิดนึงนะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิต per second ถึง ยี่สิบ เมก อันนี้ก็แต่เราเรา manage ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ค่า delay เนี่ย สองร้อยถึงสี่ร้อย millisec นะครับ ที่ยอมรับได้ jitter สามสิบถึงห้าสิบ millisec ที่ยอมรับได้ แต่ค่า loss เนี่ยไม่ควรมีเลย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ทีนี้มาดู การทำ QoS เนี่ยมีตั้งหลายวิธีนะครับ มีหลายแบบและควรทำทุกแบบเลย ทีนี้ผมอธิบาย สี่ แบบแบบง่ายๆนะครับให้พอเขาฟังก็จะมีเรื่องของ classify and marking นะครับ queuing shaping and policing แล้วก็ congestion avoidance นะครับ ทีนี้ สี่ ตัวนี้แตกต่างกันยังไงเราดูยังไงว่าตัวไหนเป็นแบบไหนนะครับ เอา classify and marking เนี่ย เวลาเราเราจะรู้ว่าเป็นแบบ classify marking หรือเปล่าเนี่ย ถ้าคำว่า classify นะครับ ให้เห็นมี เอ ซี แอล ถ้าเมื่อไหร่มี เอ ซี แอล กำกับนะครับ เอ ซี แอล กำกับเนี่ย อันนี้เป็นแบบ classify นะส่วนตัว marking เนี่ย ผมให้ดูหน้านี้เลยนะครับ marking เวลาเราไป config อุปกรณ์ที่ทำพวก QoS เนี่ย ตัว marking มันมีตัวย่อตัว field มันเนี่ยมันมีตัว ดี เอส ซี พี ไอ พี พี ซี โอ เอส ที ไอ ดี อี เอ็กซ์ พี นะครับก็จะมีตรงส่วนของ header ตรงนี้ ผมให้ดูเป็นแบบ layer เป็นหลักนะครับ หรือว่า service เอาง่ายๆ ถ้าเราไปทำพวก switch switch VLAN trunk เนี่ย ไอตัวอ่ามันเป็น แปดสิบสอง Q นะครับ ตอน config ไอตัว marking เนี่ยจะเป็น COS นะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของ ไอ พี นะครับเวอร์ชันสี่เวอร์ชันหกเนี่ยจะเป็น ดี เอส ซี พี อันนี้คือตัว mark นะครับ แต่ถ้าเป็น Wi-Fi แปดสองจุดสิบเอ็ด เนี่ยจะมีก็ ที ไอ ดี เอาง่ายๆ เราต้องเลือกตัว mark ให้ถูกกับ service อย่างเช่นทางขวามือนี้ก็บอกว่าถ้าเป็น VLAN เป็น Wi-Fi เอ็ม พี แอล เอส นะครับ VLAN เนี่ยต้อง mark เป็น COS Wi-Fi ต้อง mark เป็น ที ไอ ดี แต่ถ้าเป็น WAN เอ็ม พี แอล เอส เนี่ยของนี้ของ provider ก็ทำจะต้อง mark เป็น อี เอ็กซ์ พี แต่ถ้าเป็น Service Packet to Packet End to End Packet เนี่ยพวก ไอ พี ว่าใช้เป็น ดี เอส ซี พี หรือ ไอ พี พี นะครับ อันนี้ตัวอย่าง เราสามารถเซตใน Switch หรือ ไอ พี Phone ก็ได้ ใน Switch อาจจะ mark เป็นตัว ดี เอส ซี พี กับ COS นะครับ ไอ พี Phone ก็ ดี เอส ซี พี กับ COS เหมือนกัน อันนี้ก็ดูนะครับ เพราะว่ามันมีแสดงว่า ไอ พี Phone เนี่ยมีเรื่องของการทำ trunk ด้วยนะครับ ไม่ต้องมีตัว COS ด้วยโอเคไหมส่วน ดี เอส ซี พี เมื่อกี้ที่ผมให้ดูก็เดี๋ยวก็มี ไอ พี มาเกี่ยวข้องอะไรที่เป็น ไอ พี เนี่ยต้องมี ดี เอส ซี พี มาเกี่ยวข้อง อันนี้คือตัว marking นะครับ ทีนี้ queuing เนี่ย queuing ก็แปลตามตัวการจัดสรรคิว นะครับ queuing เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นพวก voice นะครับ ถ้าเป็นพวก voice เนี่ยต้องมีการทำ queuing นะทีนี้ผมแนะนำหน้านี้เลย นะครับ เดี๋ยวดูหน้านี้นะครับ การทำ queuing เนี่ยมันจะมีแบบ queuing queue ธรรมดาเป็นแบบ round robin กับแบบนะครับ แอล แอล คิว แอล แอล คิว คือ low latency queuing นะครับ ถ้าแนะนำให้แนะนำภาพภาพที่ สอง ข้างล่างนี้ อะไรที่เป็น voice เนี่ยควรเลือกนะครับเป็นแบบ แอล แอล คิว นะครับ การจัดคิวนะครับเป็นแบบ แอล แอล คิว ส่วนพวก Data อะไรอื่นๆเนี่ยควรเป็น round robin round robin เนี่ยความหมายคือจะแชร์กัน ถึงแม้ว่าเราจะแบ่งไว้ไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มันก็จะสับกัน นะครับเป็น ห้าสิบ นะครับจะเป็น voice data หนึ่ง data สอง default ก็คือวนไปวนมานะครับ แต่ถ้าเป็น ILQ เนี่ยเหมือนกันไว้ไว้ต่างหากเลยนะครับ เหมือนให้ไว้สำคัญกว่า เพราะนั้นถ้ามีไว้แล้วมีตัวให้เลือกตรง Q นะครับให้เลือกเป็น ILQ นะครับ โอเคนะครับ อ่ะต่อไป shaping and policing เนี่ย ถ้าเป็น shaping policing เนี่ยให้นึกถึงเรื่อง WAN นะครับ WAN monitor ตรง WAN policy นะครับถือว่า policy หรือ policing นะครับ shaping เนี่ย เอาไว้อ่าอันนี้ฝั่ง provider ทำไว้ตรงที่ router นะครับตั้งขา WAN ตรงนี้ทำขา WAN อันนี้เอาป้องกันกันพวก DoS หรือ DDoS นะครับ ต้องสร้าง policy ขึ้นมา เช่น monitor ไอ ซี เอ็ม พี ถ้า packet ไอ ซี เอ็ม พี เข้ามาเยอะๆ ให้ drop ไปเลย นี่คือ policing นะครับ ส่วนตัวสุดท้าย congestion avoidance เนี่ย ตัวนี้พูดถึง ที ซี พี windowing นะครับ ถ้าเกิดตัวไหนมีแอปพลิเคชันที่ใช้ ที ซี พี นะครับ ที ซี พี เยอะๆ นะครับ ก็พิจารณาให้ใช้แบบ congestion avoidance นะครับ อันนี้เหมือนว่าถ้ามี traffic ที ซี พี มากมาจนล้นนะครับ ก็ให้ stop มันไปเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ได้เรียนรู้เรื่องของ QoS พอสมควรนะครับ ทีนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งก็ย้ำตรงนี้นะครับ ย้ำว่าค่าที่ควรเซตนะครับ ถ้าเป็น voice delay เท่าไหร่ jitter เท่าไหร่ loss เท่าไหร่นะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ bandwidth เยอะหน่อยแต่ delay อยู่ประมาณนี้สองร้อยถึงสี่ร้อย millisec สามสิบไอตัว jitter ก็ไม่ควรเกิน ห้าสิบ millisec loss น้อยๆหน่อยนะครับ ส่วนถ้าเป็น voice เนี่ยมันมีอยู่หน้าหนึ่งตรงนี้ครับไว้นะครับ voice bandwidth ไม่เยอะนะ ไว้ สามสิบ ไม่เกิน สามร้อยยี่สิบ เค นะครับ ประมาณนี้นะไว้นะครับ โอเคนะครับ ก็ให้ดูหน้านี้อีกนิดนึงนะครับ QoS นะครับ มี สี่ แบบ Classing นะครับ Classify and Marking Queuing Shaping and Policing ก็ Congestion Avoidance นะครับ อันนี้ไม่เก็ตอันสุดท้ายนี้ก็พูดถึงตัว อ่า ที ซี พี โอเคนะครับ อธิบายเบื้องต้น QoS นิดหน่อยพอวันนี้ ก็เดี๋ยวมีอาจจะมีแลบมาเสริมให้ได้เห็นภาพนะครับ โอเคครับ เราพบกันวิดีโอต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ